บันทึกไปละ โอ้เมื่อกี้ลืมไอ้นี่เนาะ อ่ะเอาเลยเนาะ แป๊บหนึ่งนะ ต้องเปิดงานของคุณขึ้นมาก่อนอยู่ในนี้อ่ะ โอเคค่ะ ครูบันทึกแล้วเนาะแล้วก็อันเนี้ยหน้านี้เนี่ยค่ะ ตัวผู้บริหารเป็นคนยุคใหม่บุคลากรยุคใหม่เนี่ยเอาไปรวมข้อเดียวกันผู้บริหารและบุคลากรเป็นคนยุคใหม่นะคะบุคลากรมีจำนวนจำกัดได้นะคะ บุคลากรอันนี้ได้นะคะประสบการณ์ค่อนข้างน้อยนะคะแล้วก็ด้านผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ย เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยมันสำหรับคนสัก นะเอาเวลาคนสักเนี่ยมันก็จะพองจะ เขาเรียกอะไรนะจะอักเสบใช่ไหม ทีเนี้ยนอกจากโลชั่นของคุณมันจะอ่อนโยนต่อผิวพรรณแล้วเนี่ยครูอยากให้มันมีสารสกัดจากธรรมชาติที่มันลด อาการอักเสบได้อะค่ะ สามารถทำได้ไหมลูก
ได้ครับ
ไม่โลชั่นของคุณสามารถทำได้ไหมอย่างนั้นน่ะ ลดการอักเสบได้อะมันต้องไปหาสมุนไพรอะไรก็ได้ที่มันลดการอักเสบเพราะว่าเวลาสักใหม่ๆเนี่ย พอดีลูกศิษย์ครูอ่ะ เขาสักอยู่ค่ะแล้วก็เขาจะส่งรูปส่งอะไรมาให้ครูดูเรื่อยๆว่าเนี่ยเขาสักอยู่หน้าอะไรเงี้ย ก็เลยแล้วมันครูก็จะเห็นมันแดงๆอ่ะใช่ไหมถูกไหมลูก มันแดงๆแล้วมันก็แบบ
ครับ
แล้วมันก็จะอักเสบอ่ะบางคนเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าใช้โลชั่นของคุณตัวเนี้ย นอกจากจะช่วยบำรุงผิวแล้วเนี่ยเพื่อให้แล้วมันยังช่วยทำให้ไอ้นี่หายเร็วขึ้นอย่างเงี้ย แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะต้องไปขออย.ด้วยหรือเปล่าเพราะนั้นอาจจะเป็นอุปสรรคนะ ขออย.ที่ครูว่านะ มันเป็นยาน่ะมันไม่ใช่เป็น ใช่ไหมเวลาเอามาทา เพราะว่าถ้าโลชั่นทั่วไปถ้าทาลงไปถ้าหรือคุณจะเป็นแค่เครื่องสำอางถ้าเครื่องสำอาง ถ้ามันเอาไว้ทาอันนี้มันก็น่าจะเกี่ยวกับเป็นยาด้วยก็จะดีคุณก็จะมีความเฉพาะมากยิ่งขึ้นนะคะ เนาะคุณลองไปดูส่วนผสมที่มัน เป็นธรรมชาติแล้วก็ลด การอักเสบตรงนี้ครูว่ามีเนาะ แล้วก็เอามาทำเป็นโลชั่นไว้ทาอันนี้โอเคให้นะคะคุณเขียนเลยค่ะว่าข้อหนึ่ง ตัวผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ ทำมาจากสมุนไพรที่ลดการอักเสบ ได้ นะคะข้อที่หนึ่งข้อที่สอง เดี๋ยวนะคะผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิว ของ ผู้บริโภคโดยเฉพาะหลังการสัก ใส่คำว่าโดยเฉพาะไปด้วย สินค้ายังไม่เป็นที่รู้จักของตลาดก็โอเคเรายังไม่เกิดนะคะ ผลิตเดี๋ยวนะ ข้อสองให้นะผลิตภัณฑ์มีส่วนผสมจากสมุนไพรธรรมชาตินะที่มาจากธรรมชาติเนาะแล้วก็มันเด่นยังไงอีกผลิตภัณฑ์คุณ อ่ะเอาแค่นี้ก่อนก็ได้สามข้อไม่ต้องเยอะทีนี้ตัวราคา มีต้นทุนสูงอันนี้ให้ค่ะ ราคาแพงแต่คุณภาพเหมาะสม อืม ได้ ราคาแพงแต่คุณภาพเพราะมันวัตถุดิบในประเทศหายาก เออคุณจะใช้สมุนไพรไทยไม่ใช่หรอ คุณเขียนว่าวัตถุดิบหายากอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ทันไหม
โอเคครับ
วัตถุดิบอะไรหายากลูกสมุนไพรนี่ใช่ไหม
ได้ครับ
โอเค ให้อะไรอันดับหนึ่ง ก็ค่อนข้างตรงค่ะหายากและอ่อนโยนต่อโดยเฉพาะเพราะนั้นไปแก้ใหม่ตาม wording ของอาจารย์เมื่อตะกี้นะคะ แล้วก็ดูค่อนข้างเป็นจริงอยู่ นะคะบุคลากรมีจำนวนจำกัดประสบการณ์ค่อนข้างน้อย สินค้าไม่เป็นที่รู้จักต้นทุนสูงก็ต้นทุนสูงมาอันดับหนึ่ง นักศึกษาตัว ก็ไปเปลี่ยนตาม wording ของอาจารย์แล้วก็วิเคราะห์มาใหม่อีกทีนึงนะคะ ก็จะทำให้ภาพมันชัดขึ้นนะคะภาพมันชัดขึ้น โอเค โอเคนะคะ ตัวอุปสรรคเนาะรสนิยมที่ทันสมัยคืออะไร ขยายความขึ้นอีกหน่อยได้ไหม แปลว่าอะไรรสนิยมที่ทันสมัยคืออะไร ต้อง
ผู้ใช้เป็นคนยุคใหม่อะ
ฮะ
ผู้ที่ซื้อสินค้าเป็นคนแบบคนยุคใหม่อะครับก็เลยมีรส
คนยุคใหม่แล้วเป็นไง คนยุคใหม่แล้วเป็นไง
ก็มีรสนิยมทันสมัย
<laughs> ไม่เอาเอาเป็นลูกค้าเป็นคนยุคใหม่ ทันสมัยและมีเทคโนโลยี ดีไหมคะ ชัดไหม
ครับผม
เออชัดไหมลูกแบบจะเราเวลาเราวิเคราะห์ตรงนี้มันต้องชัดๆลูก เศรษฐกิจไม่ดีปัจจัยลูกค้าจะเศรษฐกิจไม่ดีได้ไงลูกอันนั้นเป็นปัจจัยเศรษฐกิจหรือเปล่า คุณจะเขียนว่า ลูกค้า มีเงินในกระเป๋าน้อยถูกป่ะ ถูกไหม
ใช่ครับ
เออ ก็บอกลูกค้า มีเงินลูกค้าเดี๋ยวนะ เออคุณไม่ต้องวิเคราะห์ข้อนี้ก็ได้เอาไปวิเคราะห์ไปเป็นข้อเศรษฐกิจก็ได้ นะยกไปไว้เป็นข้อเศรษฐกิจก็ได้ค่ะเศรษฐกิจ ตรงนี้เขียนว่าลูกค้าเงินน้อย ได้เลยเขียนว่าลูกค้าเงินมีเงินน้อย จริงๆมันคือมีเงินในระบบน้อยอะนะคะเงินหมุนเวียนในระบบมันน้อย ลูกค้าสั่งซื้อออนไลน์มากขึ้นเป็นโอกาส การเมืองไม่ดี กฎหมายเดี๋ยวการเมืองบริหารรัฐบาลบริหารไม่ดีเนี่ยเป็นผลกระทบกับคุณไหม กระทบกับธุรกิจคุณไหม
กระทบครับ
เป็นค่ะถ้าบริหารไม่ดีเศรษฐกิจมันก็จะไม่ดีตามไปด้วยแล้วคนก็จะไม่มีเงินมาซื้อ
กระทบยังไง ตอบแบบนี้มึงเอาไป2 คะแนนเลยปะ เยี่ยม ใครที่ตอบผู้หญิงที่ตอบมาเมื่อกี้ชื่ออะไรเอ่ย เอาไป2 คะแนนเลยแต่ว่า <laughs> พยายามอยากให้ช่วยตอบไงคะ ต่อไปรัฐออกกฎหมายนำเข้า อันนี้ให้นะคะให้นะคะรัฐออกกฎหมายนำเข้าจริงๆครูชอบให้นักศึกษามีการโต้ตอบอะค่ะเลยครูเลยอยากให้คุณโต้ตอบครูเยอะๆครูก็จะใครโต้ตอบครูครูให้คะแนนไปเลยค่ะใครตอบมาก็ได้คะแนนไปเลยค่ะนะคะ นะ รัฐบาลบริหารไม่ดีแต่ของกลุ่มตัวเองนะ ออกกฎหมาย จำกัดการนำเข้าจริงๆครูได้ยินเสียงนิดนึงครูก็ให้คะแนนแล้วแหละ ครูอยากคุยด้วย ครูเป็นโรคขาดความอบอุ่นนะ <laughs> เฮ้ยอ๋อคุณนำเข้าอะไรอ่ะ คุณนำเข้าอะไรคะ
วัตถุดิบอะครับที่มันหายาก
อ้าวก็ไหนเราเอามาจากข้างในประเทศไม่ใช่เหรอ
เหมือนมันต้องมีส่วนผสมอื่นด้วยอะค่ะอาจารย์ที่แบบในประเทศหาไม่ได้
เช่น แสดงว่าคุณยังไม่ได้วิเคราะห์ตัวนี้ค่ะคุณยังไม่ได้วิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ของคุณ ถูกไหมคะอันนี้คุณอาจจะไปดูอะไรอย่างอื่นมาแต่ว่าคุณยังไม่ได้เอาผลิตภัณฑ์ของคุณมาวิเคราะห์อย่างชัดเจน ทันไหมคะ แปลว่าคุณต้องเอาไอ้ตัวโลชั่นคุณมาโลชั่นใช่ไหมเนี่ยครีมบำรุงผิวใช่ไหมคุณต้องเอาโลชั่นคุณมาดูแล้วล่ะว่าเนื้อโลชั่นของคุณเนี่ย มันมีส่วนผสมอะไรบ้าง นะคะ แล้วคุณถึงได้คุณถึงจะมาพูดเรื่องข้อตัวนี้ได้ว่าเอ้ย มันมีสารสกัดบางอย่างของเราที่เป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะมันต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศนะเช่นน้ำมันสน น้ำมันอะไรสักอย่างที่ต่างประเทศน้ำมันอะไรวะ น้ำมันคาโมไมล์จากดอกคาโมไมล์อะไรเงี้ยซึ่งมันมาต้องมาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยลูกออกไหม เพราะนั้นคุณจะเขียนข้อนี้ได้ นโยบายทางภาครัฐแต่ไม่เป็นไรค่ะเขียนไม่ได้ก็ดีแล้วจะได้คุยว่าอ๋อมันอย่างนั้นนั่นเองอะไรเงี้ยนะคะ นโยบายของทางภาครัฐเป็นไงคะเราเขียนเฉยๆ แล้วสเขียนเสริมมานะ รัฐบาลบริหารไม่ดีทำให้ เศรษฐกิจของประเทศตกต่ำ ทำให้เงินในกระเป๋าของลูกค้าน้อยจึงมีผลต่อการบริหารจึงมีผลต่อธุรกิจของเราอย่างเงี้ยค่ะเขียนเพิ่มเข้ามานิดนึงเพราะถ้าเขียนแค่นี้มันไม่รู้ว่าอะไร นะ รัฐบาล ออกกฎหมายจำกัดการนำเข้าจริงๆตอนนี้มันออกกฎหมาย จำกัดการเข้าเมืองด้วยถูกไหมคะรถเคอรี่อะไรเงี้ยมาขนไปส่งขนไม่ได้อะไรเงี้ยมัน ก็เป็นการจำกัดการเข้าออกระหว่างเมืองอยู่แล้วระหว่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะคะ ไปเขียนเพิ่มนะลูกนึกออกนะ
ครับ
เทคโนโลยีผลิตที่ทันสมัย เครื่องจักรมีราคาแพงคุณใช้เครื่องเหรอ
ใช่ครับใช่
ตรงเนี้ยคุณน่าจะพูดถึงตัวเทคโนโลยี ในเรื่องของ ถ้าเครื่องจักรราคาแพงเนี่ย พวกคุณมีทุนเปล่า ทุนซื้อเครื่องจักรไหม และที่สำคัญคนในทีมคุณน่ะมีใครจบทางด้านเภสัชมาไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งก็คือบุคลากร ที่มีองค์ความรู้ในเรื่องของตัว เกี่ยวกับยานะคะยังขาด บุคลากรทางด้านนั้นคุณมีเขียนไหมไม่น่าเหมือนคุณ ทันไหมคะทันเนาะ ถึงไหนแล้ว ปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมนำเข้าวัตถุดิบเนี่ยค่ะ คุณไม่ได้นำเข้าทั้งหมด ถูกไหมคะ มีการแข่งขันระหว่างองค์กร นะปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องไม่อันนี้เป็นการแข่งขันและเป็นปัจจัยด้านคู่แข่ง ถูกไหมคะ ปัจจัยด้านวัตถุดิบการนำเข้าวัตถุดิบอันนี้จะเป็นด้านผลิตภัณฑ์นะ ด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวทรัพยากรหรือเป็นเรื่องของนโยบายของรัฐบาล เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนาะว่าหรือนโยบายของโลกเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมว่า ห้ามใช้ หรือใช้ให้ใช้บรรจุภัณฑ์ที่มันน้อยสุดหรือในปัจจุบันเนี่ยคนให้ความสนใจกับบรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าคนเหล่านั้นเนี่ยต้องการรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมหรือคนเหล่านั้นเนี่ยต้องการช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมซึ่ง ในปัจจุบันเนี่ยตัวสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันโดนทำลายไปเยอะอย่างเงี้ยโดยเฉพาะชั้นบรรยากาศที่มันโดนทำลายแล้วทำให้ เกิดปัญหาไอ้ตัว อะไรนะ อะไรนะเกี่ยวกับโอโซนอะนะคะแล้วมันก็จะทำให้โลกมันร้อนขึ้นเนาะไปทำลายชั้นบรรยากาศ ชั้นโอโซนนะเนาะแล้วมันทำให้โลกร้อนขึ้นแล้วน้ำแข็งโลกละลายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีผลกระทบแล้วถ้าโลกร้อนขึ้นเนี่ยมันแปลว่าอะไรแปลว่าไอ้ตัวสมดุลของโลกที่มันเคยมีอ่ะมันก็จะหายไปอ่ะพอสมดุลมันหายไปอ่ะประเทศเราก็จะแล้งอย่างที่เห็นน่ะแล้วต่างประเทศมันก็บางประเทศที่เคยหนาวก็จะร้อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ เกิดวิกฤตการณ์ของโลกเนี่ยค่ะอย่างปัจจุบันเนี่ยไอ้ตัว ภาวะโควิด -19 เนี่ย มันก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะมีผลมาจากไอ้ตัวสภาวะการของโลกด้วยเช่นเดียวกันที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอย่างเงี้ยค่ะ โอกาส อันนี้ไม่ใช่นะที่เราคุยกันเมื่อกี้รสนิยมทันสมัยคุณต้องเปลี่ยนเนาะ อันนี้ลูกค้าสั่งสินค้าออนไลน์มากขึ้น อันนี้ให้เปลี่ยนแต่ตรงข้างบนนะคะแล้วค่อยมาเปลี่ยนตามตรงนี้นะคะ อันนี้เวลาวิเคราะห์อาจจะได้ตัวใหม่ก็ได้อาจจะไม่ใช่ตัวนี้ก็ได้นะคะ เวลาให้ความสำคัญ เวลาให้ความสำคัญเวลาให้คะแนนเนาะให้คะแนนจุด สองจุดอะไรเงี้ยต้องให้คะแนน ถ้าไม่มีข้อนี้ นะต้องคิดอยู่เสมอว่าถ้าไม่มีข้อนี้เราบริษัทแย่แน่ๆนะคะ นี่ก็จะเป็นเทคโนโลยีการผลิตเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยคือนำความรู้วิการประสบการณ์ต่างๆเนี่ยอันนี้เนี่ยคุณวิเคราะห์เป็นโอกาสเป็นโอกาสใช่ไหม เป็นโอกาสคุณวิเคราะห์เป็นโอกาสตัวเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยอ่ะมันเป็นจุด ของใครทันสมัย และประสบการณ์ต่างๆของใคร ถ้าเป็นของเราเนี่ยยังไม่ใช่ เพราะเรายังไม่เกิดนะคะแล้วก็ถ้าเป็นของเราเนี่ยจะกลายเป็นจุดแข็งทันทีแต่ว่าเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยตรงนี้เนี่ยพูดถึงอะไร พูดถึงโอกาส มันไม่ชัดด้วยความที่มันไม่ชัด คุณต้องการจะพูดอะไรอะเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยคือการนำความรู้ด้วยกัน สามารถหาได้ง่ายๆจากอินเทอร์เน็ต อย่างเงี้ยถ้าคุณพูดว่าสามารถหาได้ง่ายๆจากอินเทอร์เน็ตตรงเนี้ยครูโอเคเลย นะเพราะว่ามันจะเป็นโอกาสขึ้นมาทันทีเพราะอะไรเพราะคุณเป็นคนรุ่นใหม่ใช่ไหมมันจะไปสอดคล้องกับคุณเป็นคนรุ่นใหม่จุดแข็งของคุณอะนึกออกไหม เนี่ย คุณอ้าวจุด เนี่ยโอ้ยหายแล้ว ผู้บริหารและบุคลากรเป็นคนเนี่ยมันจะสอดคล้องกับ S5 ทันทีเวลาคุณไปวางกลยุทธ์เนี่ย เอา S5 มาจับกับ เอา S5 เห็นไหม S5 มาจับกับเนี่ยค่ะเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยของคุณเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย เห็นไหมคุณได้เป็นอันดับหนึ่งเอา S5 กับ O1 มาจับกันเนี่ย ก็คือคนรุ่นใหม่ แล้วก็มันสามารถหาข้อมูลได้ง่ายได้ง่ายๆอันนี้เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยไม่ใช่นะสามารถหาข้อมูลได้ง่ายจากอินเทอร์เน็ตข้อนี้ต้องเปลี่ยนเป็น เดี๋ยวนะ ข้อนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆถูกนำเสนอผ่านอินเทอร์เน็ต เทคโนโลยีใหม่ๆถูกนำเสนอผ่านสื่ออินเทอร์เน็ต มีคำว่าสื่อด้วย เนี่ยค่ะเอามาจับกับข้อจุดแข็งก็คือคุณเป็นคนรุ่นใหม่เงี้ย มันก็จะทำให้เห็นไหม คนรุ่นใหม่บวกกับเทคโนโลยีที่มันสามารถหยิบได้หาได้จากอินเทอร์เน็ตอ่ะ คุณก็หยิบมา ทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้อย่างเงี้ยค่ะ เวลาวิเคราะห์เนี่ยมันเอามาดูในส่วนนี้ คุณดูอันอื่นให้ยังวะ คือคุณเขียนสั้นๆเนี่ยบางทีมันไม่เข้าใจเนาะเศรษฐกิจไม่ดีคือเพราะสถานการณ์เศรษฐกิจไม่คงที่เศรษฐกิจไม่ดีคืออะไรเศรษฐกิจไม่ดีคือเงินในกระเป๋าของลูกค้าเงินในระบบมันมีน้อย เงินในระบบมีการหมุนเวียนน้อยเนื่องจากพ่อค้าแม่ค้าคนทำธุรกิจไม่ได้ในช่วงนี้ถูกไหมเนื่องจากมันล็อกดาวน์อ่ะ นึกออกไหมคะมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจมันก็เลยเศรษฐกิจแปลว่าเงินในกระเป๋าลูกค้ามันก็ทำให้เงินในกระเป๋าลูกค้าไม่มี พอเงินในกระเป๋าลูกค้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีตังค์มาซื้อสินค้าเราไงถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปสรรคก็คือเศรษฐกิจไม่ดี นะคะ แต่ทีนี้คุณหยิบมาเป็นข้อหนึ่งเลยคุณให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลย มาดูนะ จริงๆเศรษฐกิจไม่ดีคุณยังผลิตสินค้าคุณได้อยู่ไหม ข้อนี้น่าจะไม่ถึงจุดสี่ว่า นะคะรัฐบาลบริหารไม่ดี อันนี้เดี๋ยวนะ คุณให้อะไรอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งเศรษฐกิจไม่ดี นะอันนี้ไม่ควรออกกฎหมายจำกัดการนำเข้า คุณให้เป็นอันดับสอง ทำไมเป็นอันดับสอง ทำไมถึงได้เป็นอันดับสองลูก อันดับสองน่าจะเป็นข้อนี้เพราะจุดแปดเห็นไหมจุดแปดมากกว่าจุดสองถูกไหม อันเนี้ยข้อสองอ๋อคุณเรียงผิดเหรอ ในสองอะถูกจุดแปดจุดแปดมากกว่า มันต้องเป็นข้ออันนี้ต้องเป็นข้อสอง นะคะส่วนอันนี้ต้องเป็นข้อสาม ทันไหมคะเพราะว่าคะแนนมันมากเห็นคะแนนไหมคะ นึกออกไหมลูก
ครับน่าจะเรียงผิด
เรียงผิดโอกาสก็เรียงผิดด้วยนะ เนี่ยลูกค้าสั่งออนไลน์มากขึ้นอันนี้น่าจะเป็นอันดับหนึ่งโอ้ย อ๋ออยู่นี่ เทคโนโลยีกันอันนี้เราพูดกันแล้วเนาะว่าคุณเขียนผิดเนี่ยค่ะเวลาเขียนเนี่ยให้เขียนตามความเข้าใจตามคำของเราเลยก็ได้ที่เราอธิบายครูค่ะเพราะเวลา อย่างเศรษฐกิจเนี่ยคุณบอกเศรษฐกิจไม่ดี ครูถามไม่ดียังไงอ้าวก็เศรษฐกิจไม่ดีคนก็ไม่มีตังค์ซื้อสินค้าเราอะอาจารย์เนี่ยเขียนบอกเลยเศรษฐกิจไม่ดีคนไม่มีตังค์ซื้อสินค้าคุณเขียนอย่างนี้อย่างชัดเจนมันชัดเจนมันง่ายและชัดเจนลูกให้คำที่มันง่ายและชัดเจนมันจะวางกลยุทธ์ได้ง่ายขึ้น แต่สมมุติว่าหนูเขียนพยายามใช้ข้อความที่มันเป็นทางการเนี่ยเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง อาจารย์อ่านก็งงๆไปกันใหญ่เลยลูกไม่ได้ไม่ได้เอาง่ายๆลูกภาษาง่ายๆเพราะว่าการเรียน การมาเรียนตรงนี้หรือการที่คุณเรียนน่ะคุณทำให้มันง่ายขึ้นถูกไหมลูกเป็นการทำอะไรก็ได้ให้มันง่ายขึ้นลูกเพราะว่าเวลาทำอะไรให้มันง่ายขึ้นเนี่ยเวลาวางกลยุทธ์มันจะชัด มันจะง่าย มันจะง่ายต่อการปฏิบัติของเราแต่ถ้าเราพยายามเขียนข้อความยากๆให้มันยากเข้าไว้ ทำธุรกิจก็ยากเหมือนกันแหละลูกเพราะนั้นไม่ มันยากอะค่ะเพราะยากในการตีความยากในการเราไม่ได้เป็นนักนิติศาสตร์เราไม่ได้เป็นนักกฎหมายจะได้ต้องวางคำที่มันยากๆเงี้ยมันทำให้เราอ่านยาก เพราะฉะนั้นหนูไปปรับให้มันเป็นคำที่ง่ายๆเนี่ยอย่างครูเห็นอันแรกครูชอบครูประทับใจมากเลยว่าอ๋อผู้บริหารเป็นคนยุคใหม่ที่คุณเขียนน่ะ อันเนี้ยครูชอบ เอาชอบแบบนี้ซะอีกผู้บริหารเป็นคนยุคใหม่มีความทันแต่ต้องเขียนขยายความหน่อยยุคใหม่แล้วยังไงอ่ะ มันไม่สื่อว่ามันเป็นจุดแข็งอะ บริษัทคู่แข่งก็ผู้บริหารก็ยุคใหม่เหมือนกัน จุดแข็งตรงไหนจุดแข็งตรงนี้ต้องเอาเทียบกับคู่แข่งด้วยว่าเรากับคู่แข่งใครดีกว่าใครดีหรือใครด้อยกว่ากันถ้าคุณได้ฟังในสิ่งที่อาจารย์พูดในบทที่2นะคะคุณจะเห็นว่าอาจารย์บอกว่าการทำจุดแข็งต้องเทียบกับ คู่แข่งด้วยถ้าไม่เทียบกับคู่แข่งเนี่ย มันจะเหมือนกับเฮ้ยคุณคิดของคุณเองคุณเองคนเดียวเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องอธิบายด้วยว่าผู้บริหารของเราเป็นคนยุคใหม่ยังไงมันเหนือคู่แข่งยังไงต้องด้วย นะคะเหนือคู่แข่งยังไงมันถึงจะชัดนะคะเพราะฉะนั้นเวลามาวางกลยุทธ์มันก็จะชัดขึ้น มาดูการวางกลยุทธ์สิ ไปฟังบทที่2ที่ครูพูดให้จบอีกสัก 2-3 รอบนะคะมันจะทำให้คุณเข้าใจมากยิ่งขึ้นคุณใช้ S1O1 S1 เทคโนโลยี สลับ วัตถุดิบที่หายากและอ่อนโยนต่อ เรียงถูกแล้วนี่ วัตถุดิบที่หายากและอ่อนโยนต่อผิวโดยเฉพาะกับเทคโนโลยีการผลิต คุณก็บอกการใช้เทคโนโลยีผลิตสินค้าที่ทันสมัยจริงๆถูกนะเนี่ยเพราะว่าคุณจะใช้เทคโนโลยีแล้วกับ เนี่ยค่ะมาผลิตสินค้าตัวหนึ่งขึ้นมาใหม่ นะคะก็คือคุณจะใช้เทคนิคคุณจะผลิตสินค้าด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ถูกไหมล่ะ แต่คุณไม่รู้ว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่คุณว่าเนี่ยมันคืออะไร เทคโนโลยีผลิตที่ทันสมัยตรงนี้คืออะไรอธิบายได้ไหมคะ อธิบายได้ไหมคะลูก ไอ้ลูกสาวครูหายไปไหนแล้วเกี้ย นักศึกษาคะ
อะไรนะคะ
O กับ S เนี่ยค่ะทำไมครูถามว่าเทคโนโลยีผลิตที่ทันสมัยคืออะไร เอาเร็วเลยสองกลุ่ม
คือเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตมาครับ
ใช้เครื่องจักรเหรอคะ คุณต้องผลิตสินค้าที่จะขายในวันสองวันนี่มันจะใช้เครื่องจักรคือถ้าใช้เครื่องจักรเนี่ยเครื่องจักรจะไปกลายเป็นอุปสรรคไปเลยนะ มันจะไม่ใช่โอกาสแล้วนะ ถ้ามันเป็นเครื่องจักรอ่ะ คุณมองว่าอย่างนั้นนะเนื่องจากคุณจะผลิตขึ้นมาไม่ได้เลย เทคโนโลยีการผลิตไม่ยุ่งยากเทคโนโลยีการผลิต ใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบง่าย อันเนี้ย มันจะเหมาะกับพวกคุณเพราะว่าพวกคุณยังเป็นเด็ก ทำยังไงอะแบบง่ายอาจารย์เอ้ามันใส่กะละมังกวนไง ถูกไหม ใช่ไหมล่ะ พอใส่กะละมังกวนแล้วก็กรอกเข้าไปในขวด
ใช่ครับ
ใช่ไหมล่ะ อันนี้ความเป็นจริงลูกเอาให้มันตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดเลยเพราะนั้นหัวข้อเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยต้องเปลี่ยนเป็นเทคโนโลยีการผลิตแบบง่าย ใช่ไหมก็คือใส่กะละมังกวน นี่เรื่องจริงนะเนี่ย <laughs> แต่ว่ามันต้องสะอาดอ่ะมันต้องสะอาดเพราะว่าคุณจะเอาไปทำเป็น ตัว โลชั่นที่มันมีความเฉพาะอ่ะ โยนต่อผิวเฉพาะเพราะนั้นนอกจากสะอาดแล้วยังต้องปลอดเชื้อด้วย นะคะก็คือ ต้อง แต่ว่าโดยความที่มันเป็นโลชั่นหรือโดยความที่มันเป็นสารเคมีมันก็อาจจะไม่มีการปนเปื้อนของเชื้อก็ได้ ก็จะต้องมีการตรวจสอบอะไรหลายๆด้านนะคะ ตัวสินค้าของคุณนะนึกออกไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
นักศึกษาเห็นไหมว่าเวลาเราจะผลิตสินค้าอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันมีสิ่งที่ต้องมองรอบด้านเลยใช่ไหมลูก เนาะเพราะนั้นเนี่ยครูอยากให้นักศึกษาฟังครูตรงนี้ให้ดีๆนะคะแล้วก็บางทีมันอาจจะกลายเป็นธุรกิจหนึ่งของคุณก็ได้ นะคะทีนี้ในวันนี้เนี่ยจริงๆอันนี้เดี๋ยวนะตัวเอาวิเคราะห์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพูดเนาะลดต้นทุนแรงงาน O2 ลดต้นทุนแรงงานคืออะไร ยังไม่ชัด มันไม่ชัดลดต้นทุนแรงงานคืออะไร S2O2 คุณอาจจะวิเคราะห์ผิดเนาะ เดี๋ยวคุณกลับไปทำใหม่ดีไหมคะลูก ไปวิเคราะห์มาให้ง่ายๆทันไหมลูก
ทันครับ
ทันค่ะ
เนาะ เนี่ยบางทีบางข้อก็กลายเป็น แต่ของคุณส่วนใหญ่ก็จะไม่นี่เดี๋ยวนะ อันนี้โอกาส อันนี้ก็เริ่มเรียงเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ครูวิเคราะห์ไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้เดี๋ยวกลับไปทำ นะ โอเคของกลุ่มนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวครูเขียนให้ก่อนว่า ความคิดเห็นก็คือ การ เขียน การวิเคราะห์ เขียน ให้เข้าใจง่ายนะคะเข้าใจง่ายกระชับด้วยนะคะอย่าเขียนเว้นเยอะนะคะกระชับ นะคะ แล้วก็ การวิเคราะห์ ในส่วนของสองการวิเคราะห์ กลยุทธ์นะคะเรื่องของกลยุทธ์ วิเคราะห์ใหม่นะคะ คุณ วิเคราะห์ใหม่นะคะตามนี้ยังไม่ให้เกรดนะคะยังไม่ให้คะแนนนะคะส่งคืน เดี๋ยวก่อนนะ โอเคเสร็จแล้วครูจะไปที่นี่ครูจะหยุดบันทึกนะคะสำหรับกลุ่มนี้ หยุด